สวัสดีค่ะก็มาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายผึ้งก็จะพามาเบิ่ง การเลี้ยงควายแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะเลี้ยงแบบสมัยก่อน เลี้ยงแบบว่าบ่ได้พัฒนาสายพันธุ์ว่าต้องเป็นควายสวยงามเนาะค่ะ แต่ว่าก็มีรายได้ ปีละ บ่ต่ำกว่า200,000เลยเด้อค่ะจากการเลี้ยงควายแบบบ้านๆคอกนี้ยายผึ้งก็เคยพา มาเบิ่ง 2-3 เทื่อแล้วมั้งค่ะ ปีนี้ควายเพิ่นก็หลายคือเก่าเด้อค่ะมีตั้ง16โตว เป็นคอกควายของแม่บุญกองพิกัดก็อยู่บ้านตบหูตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เดี๋ยวยายผึ้งจะพาไป พูดคุยกับแม่เพิ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่บุญกอง
สวัสดีค่ะ
แม่บุญกองอันปีนี้เหลือควายจักโตนี่ค่ะ
เหลือ16
โอ้ปีที่แล้วมีเท่าไหร่ตอนหน้าตอนนั้น
ตอนนั้นห่วย ก็โตแล้วก็จื้อบ่ได้คือกันเด้อ
แต่ว่าหลายทุกปีเลย
แม่น
ได้ข่าวว่าปีนี้เริ่มพัฒนาผสมพ่อพันธุ์ดังๆล่ะ ผสมหยังแน่นี่ค่ะ
สร้างอุดรกับเก่าเจริญ
โอ้ยสร้างอุดรกับเก่าเจริญเด้อค่ะเพิ่นเริ่มพัฒนาเป็นปีแรก ถ้าบ่มาหานี่บ่ฮู้เลยค่ะว่าผสมสร้างอุดรกับเก่าเจริญ
ออกไปลูก นี่เขาให้60,000มาบ้านนี่บ่ขาย
ตัวผู้ตัวแม่ค่ะ
อีหัวโปกนี่
ตัวแม่
แม่น
อายุเท่าไหร่ค่ะตอนนั้น
ปี2 ปี
2 ปี อ้าวแต่ว่าเขามันก็น่ารักแท้
นั่นนะเขาจากไหนเขาบ่ขายให้เขา
เขาอยากได้เพราะเขามันแปลกมันบ่ มันเป็นลูกไผนี่
ลูกอีอยู่ไหนคุณ
อ๋อเขาให้60,000แล้วเด้อค่ะมันท้องบ่ค่ะนั่น
ท้อง
เขาน่ารักขนาดบ่เคยเห็นเขาแบบนี้เลยค่ะ เพิ่นท้องจักโตค่ะตอนนี้แม่พันธุ์นี่
ท้องบ่ทุกโต
จักโตทุกโตนั่น
หก
6 โตท้องเบิดแล้วเด้อค่ะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
นั่นล่ะที่ย่างออกไปน่ะสมสั่งอุดรน่ะ
ตัวนี้บ่ค่ะสมสร้างอุดรได้จักเดือนแล้ว ท้องจักเดือนละช้างอุดร
มันหลายเดือนดอก
ลงน้ำไปละค่ะเพิ่นมีน้ำอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ แต่ว่าหน้าแล้งมันจะแห้งค่ะมันจะมีเฉพาะหน้าฝน
นี่อีนี่เก้าเจริญนี่5 เดือนแล้วอีนี่
ตัวนั้นผสมเก่าเจริญนะคะผสมใน5 เดือนแล้ว เพิ่นให้ลูกมาจักโตละค่ะตัวผสมเก่าเจริญนั่น
กำลังได้ตัวหนึ่ง
อ๋อได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งตัวที่สองก็ผสมเก่าเจริญ
แม่
ลูกตัวแรกเพิ่นตัวผู้ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เป็นหัวโลน
ตัวแม่นะ
ไปด้านหน้าลูก
ออกมาแล้วค่ะกล้วยหลายแห้ง
เอาไปเนี่ยฝน
ออกมาแล้ว
ไหนถอมา
ตัวนั้นแม่คอกเลย
แมนตัวนี้ซื้ออีลิป
ตัวนี้ย่างไปนี่ซื้ออีลิบ
บ่แล้วนี่อีลิปนี่
อ๋อแม่เฒ่านี่ซื้ออีลิบ เป็นหยังคือซื้ออีลิบ
อ้าวมันก็ซื้อจะได้มาตัว
อ๋อตัวนี้ล่ะค่ะท้องคือกันบ่นี่
ท้องเบิดนี่ละนี่สมเก่าเจริญนี่
ท้อง อ๋อตัวนี้บ่ผสมเก่าเจริญ
เออนั่นอีนั่นสร้างอุดรนั่น
ตัวนี้ผสมสร้างอุดรเด้อค่ะนี่ ลูกเพิ่นบ่ค่ะย่างมาหานั่น
บ่ลูกมันลงน้ำ
ผสมสร้างอุดรซื้อหยังนี่ค่ะ
ซื้อผลกับซื้อบี้
ผสมสร้างอุดร2 ตัว
แมน
เก้าเจริญตัวหนึ่ง
เก่าเจริญตัวหนึ่ง
ไปละค่ะลงน้ำ
เดี๋ยวเห็นกันเด้อ
มีแต่ตัวงามๆโอ้ยควายหลายแห้งแล้วขายไปจักโตค่ะควายเนี่ย
3 โต 4 โต
4 โตได้ขายทุกปีเลย
ขายทุกปี
โอ้4 โตก็ได้เกือบ300,000พุ่นนะนี่แม่นบ่
ได้บ่ที่ละ
ตัวละจักหมื่น
60,000กับ70,000
ตัวละ60,000กับ70,000ค่ะ4 โต ขายแต่ควายก็อยู่ได้ละค่ะ
3 โตไหมบ่วัน4 3
3 โต
ลงข่าวไป
ขาย3 โตแล้วค่ะ200,000กว่า6 2 12เกือบ200,000
เอานอนมา
แต่ว่าปีก่อนน่ะขายหลายกว่านี้แม่นบ่
ซ้ำๆกันนี่ล่ะ
เล่นน้ำค่ะเพิ่นเล่นน้ำ
ขายกันจะฟ้อง
ถ้าแม่นช่วงหน้าฝนเจ้าก็เอาไว้แต่ในคอกจั่งซี้บ่คะ
แม่น
บ่ได้เอาออกไปปล่อยข้างนอก
บ่แล้วเขาคน ยังได้ออกคอกเขาตัดกกเขาแล้วเรียบร้อยเขาเก็บเฟืองเรียบร้อยยังได้ลง
อ๋อ ตอนนี้ก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้มันกินเอาแม่นบ่
ไปตัดแล้วไปตัดไปเกี่ยว ก็กินเฟือง
ค่ะ ขี้ควายได้ขายบ่นี่
ขายได้30,000ปีนี้
โอ้เฉพาะขี้ควายก็ได้หลายแล้ว
ยังน้อยเด้นี่ปีเท่านั้นเห็นหงแล้วเฮ็ดนั่นได้เงิน50,000ปีนั้น ได้พันกระสอบเอ้าไล่เบิ่งเจ้าของ
พันกระสอบขายกระสอบละเท่าใดคะ
50
โอ้ นึกว่า35
บ่แล้ว50ยังบ่คู่กัน
มีแต่คนอยากได้
เออเขาไปใส่ให้ยางเด้
เฉพาะขี้ควายก็บ่ทนเอาเงินล่ะค่ะ ไหนจะขายควายอีก แต่ว่าหน้าเนื้อนี่บ่เฮ็ดอยู่แล้ว เลี้ยงควายอย่างเดียว
เลี้ยงควายอย่างเดียว
ม่วนบ่เลี้ยงควายอย่างเดียว
ม่วนตัวจังเลี้ยง <laughs>
<laughs>
ก็ม่วนแหล้วจังเลี้ยงเนาะ
เพิ่นเฮ็ดห้างดีดีค่ะ เป็นคอกแบบบ้านๆเฮาค่ะ แต่ว่าเป็นห้างดีดี อันนี้ขี้ควายนี่ก็คือ ปีหนึ่งจัง
ตกเอาควายออกคือขายเลย
ให้เขามาตักเองบ่
ให้เขาขุดให้
อ๋อจ้างเขาขุด จ้างเขาให้กระสอบ
สอบละ5
สอบละ5 บาทเฮาก็ไปขายสอบละ50
45เจ้าของได้45
เจ้าของได้45คนให้ได้
5
5 บาท
สอบละ5
ดีเนาะ บ่ต้องเฮ็ดเอง
บ่เฮ็ดแล้วบ่มีเวลาเมื่อย <laughs> แต่เท่านั้นเราเห็นหงแล้วตาดีก็ห้วยเราก็หายเองแล้วไปไหนบ่เราได้เงิน50,000แต่หายขี้ฝุ่นนี่
<laughs> อืม
มันหลายแฮงปีน่ะ ปีนั้นควาย17ตัวเนาะมันมีแต่ตัวใหญ่นี่16มันยังตัวน้อยเด้นี่
บัดนี้มันก็แปลนเนาะปีละเทื่อละเทื่อเนาะ โอ้ได้เงินหลาย เฉพาะขายขี้ควาย พอเอาควายออกมันก็แห้งแม่นบ่คะนี่
มันก็มองแหงมองบ่อนั่นล่ะ ธรรมดา ก็พอได้ใส่น้ำมันนี่ล่ะ
โอ้ยแค่ขายควายก็บ่ทนใช้แล้วเดะ
พอได้ใส่น้ำมันกล้วยนี่ล่ะ
คิดจั่งใดคืออั่นผสมพ่อพันธุ์ดังๆมาแต่กี้สิว่าสิบ่ผสมสิเลี้ยงธรรมดา
ก็จังได้ตัวใหญ่ตัวงามเนาะ
เห็นเขาอั่นมีตัวงามๆก็เลยอยากได้นำเขา
แต่ว่า หามันสอดพอมันเนาะ
โอ้เป็นราคาแรงเดะ
หามันสอดพอหาราคามันดีกว่านี้ ม่วนตัวละเลี้ยงควายยามมันกินอิ่มแฮ่งม่วน
ยามมันอ้วนๆบ่คะ
ยามมันอิ่มหญ้าอิ่มหยังนี่ย่างนำก้นมันก็ม่วนตัวละ
บัดยามหน้าแล้งเจ้าไปเลี้ยงไสเกาะ
เลี้ยงทง
เลี้ยงนำทุ่งแล้วก็หม้องสมัน
สมันอยู่นำสมันนำห้วยพ่อคูน
อ๋อ
ยามมื้อแลงก็ผูกเขาไว้นำเถียงเขาเขาเฮ็ดคอกไว้เอาขี้ฝุ่นให้เขาเลยบัด
เสียค่าผสมเท่าใดนี่คะ
3,000
อันเก้าเจริญก็3,000
แม่นส่ำกันเบิด
อืม ตัวละ3,000รับประกัน3เทื่อ
แม่น
ผสมติดตอนไหนเทื่อแรกเทื่อสอง
เทื่อสอง
เทื่อสองเก้าเจริญล่ะ
ก็จะเลื่อนรอบแรกเลย
โอ้คือ work แท้
เรื่องมันเทื่อเดียวตัวนี้มันสามเทื่อมันจะผิด
อ๋อค่ะ มันสินอนน้ำโดนปานใดคะเนี่ย
โดนโดนมืดผลจังขึ้น
จนบ่มีหีนพู้น
จนแมงวันเบิดพุ่นล่ะ
จนแมงวันเบิดเจ้าก็ปล่อยมันเล่นอยู่ในนี่
มันก็เล่นอยู่หันตัว มันกินยาอิ่มแล้วเนาะ ก็เอาเฟืองใส่อีก3ก้อนบาดนี้ ขึ้นมากินเฟืองยามมื้อแลงเข้าคอก
เบิดคอกนี่บ่ให้สามก้อน
ให้3ก้อนตอนแลงตอนเช้าให้5
ตอนเช้าห้าก้อน ตอนแลงสามก้อน
เออตอนกลางวันนี่มาแต่ตัดหญ้าก็คือเอาหญ้าให้กิน
มีสามระดับ
มี3ระดับ
เช้าห้าก้อนเที่ยง
เออ กินหญ้า
กินหญ้าสด
หญ้าสด
ยามมื้อแลงอีกสามก้อน
แม่น เพราะว่าเพิ่นกินหญ้าอิ่มแล้วก็ให้กินหน่อยเด้ตอนแลง
มันก็เลยอ้วนทุกตัวเลยเนาะ
อ้วนอ้วนถือว่าอ้วนส่ำนี้
อ้วนกว่าคอกควายทั่วๆไปไงค่ะ
ขนาดเลี้ยงผู้เดียวเด้นี่
แม่นอยู่ แถมบ่ได้ให้หัวอาหารหยังเนาะ
บ่ได้ตามธรรมชาติเลย
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ห้ามก็บ่ได้ให้กิน
ส่วนมากตัวผู้นี่ยามมันอันนี้เจ้าก็ขายออกไปบ่
ขาย
บ่ได้เอาไว้ผสมพันธุ์
บ่
อ๋อ
เศร้าเหรอ
ว่าแต่มันใหญ่ก็ปล่อยออกปล่อยออก
ปล่อยออก
อุ้ยต่อไปเพิ่นสิเป็นคอกสายพัฒนาเด้นี่สิได้นำมาเบิ่งเรื่อยๆเด้นี่ ยามมันคลอดลูกออกมาจั่งซี้เนาะ ต่อไปนี่คือสิบ่ให้ผสมแบบบ้านๆแล้วสิผสมเทียม
ก็บ่แน่คือกันถ้ามีควายเถิกโตงามๆก็สิซื้อมาใส่ไว้นะ
อ๋อ แต่ถ้าบ่มีก็ผสมเทียม
บ่เป็นหยังดอกย้านสมเทียมย้านมันสมยาก
ตัวผสมช้างอุดรเขาให้เพิ่น80,000แล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ขาย ตัวนี้ค่ะ เขาแปลกๆนี่
ลางหัวละโลนน้อยๆนะเขาก็อยากได้แล้วว่า
บ่มีเขา เขาให้60,000นะคะ
มาตัดป้านมอยู่
เขาหนาฮักขนาด มื้อนี้ก็พามา เยี่ยมชมคอกควายแม่บุญกองเนาะค่ะ เดี๋ยวต่อไปถ้าแม่นลูกของช้างอุดรคลอดออกมา แล้วก็ลูกของเก่าเจริญคลอดยายผึ้งก็จะพามาเบิ่งอีกเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องยายผึ้งนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ